รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์ พีรพลนะครับทุกคืนวันอาทิตย์ครับเรามีนัดกันที่นี่ทางช่อง 3 Variety ก็คุณผู้ชมครับทุกเรื่องราวที่เจ๋งๆเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเราจะนำมาเสนอคุณผู้ชมแบบสุด Exclusive นะครับวันนี้มีทั้งเรื่องของมหกรรมกีฬาใหญ่ซึ่งจะเกิดขึ้นในปีนี้รวมไปถึงบุคคลที่ฮอตฮอตนี่มีฮอต2แบบนะครับฮอตแบบร้อนๆก็คือไฟไหม้เก้าอี้ อันนั้นก็คือร้อนแบบไม่ค่อยดีแล้วก็ฟอร์มร้อนแรงเป็นที่ต้องการมากๆบุคคลเหล่านั้นจะเป็นใครเดี๋ยววันนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงแรกครับต้องคุยเพราะว่าปีนี้จะมี2มหกรรมกีฬาใหญ่ๆอย่างแรกก็คือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งทวีปยุโรปหรือว่ายูโร 2016 นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสอีกเรื่องหนึ่งก็คือการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกซึ่งจะแข่งกันที่ประเทศบราซิล ฉะนั้นบราซิลเนี่ยแหละครับที่เที่ยวแลนด์มาร์คที่น่าสนใจเขาเป็นตัวพ่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของกีฬาฟุตบอล ส่วนในเรื่องของการท่องเที่ยวเองก็มีนักท่องเที่ยวมหาศาลหลั่งไหลเข้าไปในบราซิลทุกปีแต่ปีนี้จะมาก เป็นประวัติศาสตร์เพราะโอลิมปิกที่ที่ไหนที่คนบราซิลบอกว่าเมื่อคุณมาถึงแล้ว คุณต้องไป ไม่งั้นไม่ถึง บราซิล
นี่คือมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เก่าแก่ที่สุด มีประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุด มีคนอยากเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดโอลิมปิกเกมส์และในปี 2016 นี้เจ้าภาพก็คือเมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ทำให้สัญลักษณ์ของปี 2016 นี้จะเป็นการผสมผสานโดยมีแนวคิดถึง 4 เรื่อง นั่นก็คือ 1. พลังที่ส่งถึงกัน 2. ความหลากหลายที่กลมกลืน 3. ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และ 4. จิตวิญญาณโอลิมปิก ซึ่งในโลโก้ก็จะมีข้อความว่า Rio และตัวสัญลักษณ์ก็ได้ถูกออกแบบให้เปรียบเสมือนคน 3 คนจับมือกันเต้นรำเป็นวงกลม โดยใช้สี 3 สีคือ เหลือง น้ำเงิน และเขียวตามสีของธงชาติบราซิล การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ 31 นี้จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคมจนถึงวันที่ 21 สิงหาคม ปี 2016 ซึ่งประเทศบราซิลก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ถูกยกให้เป็นประเทศตัวพ่อที่มีแลนด์มาร์คมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอ่าวกวานาบาราอ่าวที่ยาวกว่า 28 กิโลเมตร และเป็นอ่าวที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของบราซิล เป็นหนึ่งในสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวต้องมา ชายหาดโคปาคาบาน่า นี่คือชายหาดที่ถูกขนานนามว่าเป็นชายหาดระดับตัวพ่อของโลก ชายหาดนี้มีความยาวถึง 4 กิโลเมตร มีชื่อเสียงระดับโลก ทุกเทศกาลปีใหม่ จะมีนักท่องเที่ยวกว่าล้านคนมาที่หาดนี้ และยังเป็นชายหาดที่ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลชายหาดโลกมาถึง 13 ปี และแลนด์มาร์คที่โด่งดังไปทั่วโลกนั่นก็คือ Christ the Redeemer สิ่งมหัศจรรย์หนึ่งในรูปปั้นตัวพ่อที่สูงที่สุดในโลก ที่มีความสูงถึง 30 เมตร และมีน้ำหนักถึง 600 ตัน ตั้งอยู่บนยอดเขาคอโควาโด ที่อยู่เหนือเมืองริโอเดจาเนโร รูปปั้นที่ยื่นแขนออกมาต้อนรับ เป็นสัญลักษณ์ถึงความสันติสุข นี่คือรูปปั้นพระเยซูที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากกว่า 1,800,000 คนต่อปี
จากที่เที่ยวแล้วคุณผู้ชมต้องบอกพระเอกของโอลิมปิกแน่นอนก็คือ คบเพลิง คบเพลิงซึ่ง รูปทรง ของคบเพลิง ก็ต้องได้รับแรงบันดาลใจมันมีที่มามีที่ไปนะครับและการแข่งขันกีฬาผมบอกเลยครับมันเป็นความงดงามของสังคมเพราะว่านอกจากโอลิมปิกแล้วก็จะมีพาราลิมปิกพาราลิมปิกก็คือโอลิมปิกสำหรับคนพิการนะครับไม่ว่าคุณจะสมประกอบไม่ว่าคุณจะพิการต้องมีเวทีให้พวกเขาได้แสดงออก ผ่านกีฬา คบเพลิงที่จะใช้ในพาราลิมปิกสื่อถึงอะไรความหมาย โดนมากครับ
จากบทความของกรีกโบราณ เพลิงที่มนุษย์เรามีใช้กันทุกวันนี้ได้ก็เพราะเทพเจ้าโพรเมเทอุสได้ขโมยเพลิงมาจากเทพเจ้าซุส แล้วนำเพลิงนั้นมามอบให้กับโลกมนุษย์ นี่คือจุดเริ่มต้นของเพลิงในกีฬาโอลิมปิก ซึ่งเป็นทั้งสัญลักษณ์ และเป็นการรำลึกถึงเพลิงที่เราได้รับจากเทพเจ้าโพรเมเทอุส ซึ่งทุกปีของการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนั้นยังมีพาราลิมปิกส์ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลกของคนพิการและวันนี้บราซิลที่เป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกปี 2016 ก็ได้เปิดตัวคบเพลิงที่จะใช้ในพาราลิมปิกปีนี้แล้วโดยคบเพลิงนี้มีความสูงถึง 69 เซนติเมตรหรือ 27 นิ้วมีน้ำหนักถึง 1-1.5 กิโลกรัม โดยผลิตจากอลูมิเนียมรีไซเคิลและพลาสติกเรซิน มีลวดลายรอบคบเพลิงที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและคลื่นทะเลคบเพลิงนี้ออกแบบมาเพื่อสื่อถึงความหลากหลายความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับคือความเสมอภาครวมไปถึงคำขวัญของพาราลิมปิกส์ในครั้งนี้ที่สื่อถึงความกล้าหาญความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจที่เขียนเป็นตัวอักษรเบลทั้งภาษาอังกฤษและโปรตุเกสซึ่งคบเพลิงนี้จะถูกนักวิ่งอาสาสมัครนับพันคนจะนำคบเพลิงที่ถูกจุดไฟขึ้นที่เมืองสโต๊กแมนเดวิลประเทศอังกฤษที่เป็นเจ้าภาพในปี 2012 มาสู่ประเทศบราซิลเจ้าภาพในปีนี้แม้นักกีฬาอาจจะมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แต่ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งของพวกเขาทุกคนควรได้รับการยอมรับจากประชาชนทั่วโลกว่าพวกเขานี่แหละคือตัวพ่อวงการกีฬาที่แท้จริง
คุณผู้ชมครับเบรกหนึ่งเราจะจบกันแบบสบายๆ soft ๆนะฮะเพราะว่าหลายคนคิดว่าการที่จะดังเหมือนกับนักกีฬาตัวพ่อตัวแม่คุณต้องมีความสามารถแต่ผมจะบอกให้บางครั้งเนี่ยความดังมันอยู่ที่โชคชะตาฟ้าลิขิตคนจะดังหยุดไม่ได้อย่างคนบางคนไปดูกีฬาไม่ได้เล่นกีฬานะครับไม่ใช่เป็นพระเอกในสนาม แต่ได้ดีดังยิ่งกว่าผู้เล่นเพราะ แตงโม ไม่ต้องเป็นตัวพ่อวงการกีฬาไม่จำเป็นแม้กระทั่งเป็นนักกีฬาซะด้วยซ้ำเป็นคนธรรมดาก็ดังได้ครับในช่วงถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาคริกเก็ตที่ประเทศออสเตรเลียกล้องไปจับภาพเด็กน้อยวัย10 ขวบคนหนึ่งกำลัง เมามันกับการกินแตงโมแต่ไม่ได้กินแบบธรรมดานะครับน้องคนนี้ควรได้ฉายาว่าตัวพ่อ แตงโมเพราะเขากินทั้ง ลูก จนทั้งโลกให้ฉายากับเขาว่า Watermelon Boy หรือเด็กแตงโม คืนเดียวครับในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้มีการแชร์เด็กแตงโมเนี่ยแหละครับจนติดท็อป 5 ของคลิปที่ถูกแชร์มากที่สุดในโลกก็มีคนเป็นล้านแหละครับดูลีลาน้องคนนี้ <laughs> กินแตงโมเด็กคนนี้เป็นเด็กไม่ธรรมดานะครับเป็นเด็กบ้าแตงโมจอมวางแผนเขาเป็นลูกชายของนักข่าวที่ออสเตรเลียครับน้องคนนี้มีชื่อว่ามิเชลชิเบกกี้น้องบอกเลยครับว่า ทำไปเพราะเห็นคนอื่นทำอะไรแปลกๆก็ได้ออกทีวี อยากออกทีวีเป็นตัวพ่อบ้าง <laughs> ขอยินดีด้วยนะครับได้ออกแล้วจริงๆแต่ก็ดีครับบางคนอยากออกทีวีทำอะไรบ้าๆบอๆถอดเสื้อถอดกางเกงอันนี้ไม่ดีนะครับแต่การกินแตงโมเนี่ยได้ออกสื่อสารอาหาร เพียบ ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวพ่อแค่ไหนส่วนใหญ่มาที่นี่ไม่รอดสักคนเอ๊ะผมกำลังพูดถึงเรื่องอะไรช่วงหน้า Sport Mafia จะพาคุณผู้ชมไปดูครับว่าแดนดับตัวพ่อตัวพ่อตัวแม่จะเก่งจะอะไรก็ตาม ไม่สามารถทนความร้อนแรง ของที่ที่ผมจะพาไปช่วงหน้า Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย